เพราะเราคือ ผู้พิทักษ์รักทะเลไทย
ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สามคือหน่วยงานในสังกัดกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รับผิดชอบท้องทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลางตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีเป็นระยะทางยาวกว่าหกร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตรกับอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสามเกาะ
เราแบ่งโครงสร้างออกเป็นสี่ฝ่ายใหญ่ๆฝ่ายที่หนึ่งคือฝ่ายบริหารทั่วไปซึ่งจะดูแลอำนวยการเกี่ยวเรื่องการเงินการพัสดุต่างๆธุรการต่างๆฝ่ายที่สองนี่คือฝ่ายป้องกันและปราบปราม หน้าที่หลักๆคือการเฝ้าระวังป้องกันแหล่งทรัพยากรสำคัญสำคัญในเขตพื้นที่รับผิดชอบของเราฝ่ายที่สามก็คือฝ่ายอนุรักษ์และฟื้นฟูฝ่ายอนุรักษ์ฟื้นฟูก็จะหาแนวทางยังไงหาแนวทางเรื่องการไปจัดกิจกรรมเก็บขยะทะเลไหมกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆไหมกิจกรรมปลูกกิ่งปะการังอย่างเงี้ย ฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่เนี่ยจะเข้าไปดูจะเข้าไปแนะนำเรื่องความสำคัญของระบบนิเวศเมื่อเขารู้เขาเห็นเขาเขาไปสัมผัสกับชาวบ้านชาวบ้านเขาจะบอกเขาจะเล่าให้ฟังว่าในอดีตบ้านเขาเนี่ยเคยมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน และปัจจุบันมันเสื่อมโทรมลงยังไงฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ก็จะกลับมาที่ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายอนุรักษ์และฟื้นฟูว่าหาวิธีการแนวทางยังไงก็ได้จะทำให้ชุมชนท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยมีทรัพยากรกลับมาดังเดิม
โครงสร้างการบริหารงานของศูนย์ประกอบไปด้วยผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สามฝ่ายบริหารงานทั่วไปฝ่ายอนุรักษ์และฟื้นฟูฝ่ายส่งเสริมการอนุรักษ์ฝ่ายคุ้มครองป้องกันและปราบปราม เนื่องจากในปัจจุบันสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งของไทยได้ถูกทำลายลงเป็นจำนวนมากการทำงานของศูนย์จึงต้องกระทำไปพร้อมๆกันในทุกมิติตามภารกิจหลักของทางศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สามจังหวัดชุมพร
การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนอกจากทะเลแล้วนะครับการอนุรักษ์ที่ดีที่สุดคือการที่ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยให้ธรรมชาติคงอยู่ของเขาเพียงเราแค่เสริมเติมแต่งให้นิดหน่อยถ้าเกิดเราไม่ใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือยทรัพยากรจะมีให้เราอยู่ชั่วลูกชั่วหลานของเราแน่นอนครับ
เป็นโครงการดีๆ ที่จัดขึ้นโดยศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สามจังหวัดชุมพรนะคะของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะจุดหลักของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็คือให้นักเรียนเยาวชนได้ทราบถึงชนิดและปริมาณรวมทั้งความสำคัญของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทั้งหมดนะคะ
สำหรับกิจกรรมก็มีให้ความรู้ในส่วนของทฤษฎี และก็มีกิจกรรมเสริม เช่น กิจกรรมนักสืบชายหาดนะคะ ซึ่งก็ เป็นกิจกรรมหนึ่ง ในโครงการนี้นะคะ
วันนี้นะครับผมได้มีความรู้เรื่องทะเลมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่อง ปะการังหญ้าทะเล และสัตว์หายาก
ขอบคุณพี่ๆนาๆทุกคนนะคะ ที่มาให้ความรู้พวกหนูในวันนี้
การปฏิบัติงานของเราส่วนใหญ่ ถ้าเป็นการตรวจออกตรวจตามปกติเนี่ยก็คือวางแผนว่าวันนี้จะ ไปตรวจบริเวณไหนที่คาดว่าน่าจะมีการกระทำความผิดมาก หลังจากเจ้าหน้าที่ นำเรือออกไปตรวจแล้วนะครับ ก็ถ้าพบผู้กระทำความผิดนะครับ ก็จะขึ้นไปนะครับ แจ้งกับนายเรือว่าทำความผิดตามข้อหาอะไร จากนั้นก็เป็นขั้นตอนกระบวนการของพนักงานสอบสวนที่จะทำเรื่อง ส่งสู่ศาลต่อไปครับ
ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย มันก็ดูแลเราด้วยตัวเราเอง ดังนั้นนะให้ยุวชนทั้งหลายช่วยจับกลุ่มช่วยกันคิด อย่างน้อยๆปลูกป่าสักต้นไม่ต้องรอวันสำคัญ ให้คิดว่านี่คือหน้าที่ ที่เราต้องทำไปเที่ยวที่ไหนขอฝากไม่ว่านักท่องเที่ยวหรือที่ไหนเนี่ย สิ่งไหนเขาหวงเขาห้ามเนี่ยอย่าปฏิบัติและอย่าขโมยนะขยะไปที่ไหนเอากลับให้หมดก็แล้วกัน และผมเชื่อนะถ้านักเที่ยวทำได้แบบนี้เจอที่ไหนเนี่ย รับรองที่นั้นคือมันมีความสุขนะ มันหายากยิ่งถูกทำลายมากเรื่องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมันน้อยด้อยค่าหมดแล้วอยากให้นักยุวชน นักท่องเที่ยวหรือเจ้าของพื้นที่จริงๆดูแล ทรัพยากรให้ยั่งยืนให้ได้ให้ของเป็นของคนไทยให้ได้ และผมเชื่อนะว่าประเทศไทยจะยั่งยืนกว่านี้ รองรับอาเซียนได้ไม่มีปรัชญาอะไรทู่ปรัชญาพ่อเศรษฐกิจพอเพียงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์นะท่าน
เรายังคงมุ่งมั่นอย่างไม่ย่อท้อเพื่อดูแลชายฝั่งและท้องทะเลของไทยตราบเท่าที่ยังมีการทำลายทั้งโดยความตั้งใจและโดยความรู้เท่าไม่ถึงการต่อไปโดยการปฏิบัติภารกิจและหน้าที่อย่างจริงจัง ด้วยหัวใจทุกดวงของเจ้าหน้าที่ทุกคนในศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สามจังหวัดชุมพร
นี่คือผู้พิทักษ์รักทะเลไทยนี่คือหัวใจของคนสู้คลื่นแดดแรงลมพัดซัดความฝันคลื่น เมื่อลืมตาตื่นก็ขึ้นมา ธรรมชาติยังรอเรา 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 รอเราคือ ผู้พิทักษ์รักทะเลไทย